นี่คือบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
บั้งไฟ10 ล้านพี่น้องเอ
ออกจากนี้ไป้จะเป็นจรวดหรือขีปนาวุธครับไม่ใช่บั้งไฟ
ย สิขึ้นห้านครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบั้งไฟ10ล้านขึ้นห้านพี่น้อง
นี่คือบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ช่างบอกว่าทำใหญ่กว่านี้ไปอีกไม่ได้แล้ว800 ถึง 1,000 กิโลกรัมหรือ1 ตัน
1 ตันไหมพี่น้อง
ไม่ธรรมดาครับท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพ 80,000 ถึง 100,000 บาทมาแจ้งความจำนงได้ที่คณะกรรมการบุญบั้งไฟ10 ล้านบ้านนาเรา บั้งไฟแสน 14,000 ถึง 15,000 บาท บั้งไฟ10 ล้าน 80,000 ถึง 100,000 บาท มาจองได้นะครับ
สุดยอดเลยพี่น้องเลย บั้งไฟ10ล้านพี่น้องจะขึ้นห้านนะครับเนาะ บุญบั้งไฟบ้านนาเล่าครับ
ดูเทคนิคครับถ่ายทำทุกขั้นตอนครับยูทูบเบอร์ทั้งหลายส่งรายงานท่านผู้ชมที่อยู่ทั่วโลก โดยสื่อออนไลน์
บ้านนาเล่าตำบล หนองไฮอำเภอวาปีปทุมจังหวัด
ปีหน้าเราจะแก้ไขเวทีหมอลำกับเวทีมวยให้ห่างกัน
มหาสารคามนะครับ
เพราะหมอลำผู้หญิงบอกว่าใครตีกันให้มาจ่ายค่าหมอลำปรากฏว่านักมวยฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินไม่ออกอาวุธเลย โอ้จะได้ไปจ่ายค่าหมอลำพะนะ พวกภาคว่าตีกันทำไมเท้าพะนะ
สุดยอดดีพี่น้องเอ้ยบั้งไฟ10 ล้านจะขึ้น
หมอลำว่าผู้ใดตีกันนี่ให้มาจ่ายค่าหมอลำนักมวยบ่กล้าตีกัน
ห้านครับ
ครับผม ร้อย ท่านกำนันแจ้งด่วนว่าบั้งไฟ10 ล้านขอ150 เมตรนะครับ บั้งไฟแสนเราเอา100 เมตร ระยะห่างนะครับตอนนี้อยู่ใกล้ๆได้ เมื่อธงแดงลงท่านต้องออกจากบริเวณนะครับ แจ้งให้ทราบด้วยความขอบคุณ นี่คือแสนยานุภาพของพี่น้อง ชาวอีสานที่มีตำนานบุญบั้งไฟขอฝนจากพญาแถน นี่คือ ฮีต12คอง14ฮีตเดือน6คือบุญบั้งไฟ ตำนานนี้จะจารึกไว้อีกยาวนาน บั้งไฟ10 ล้านบ้านนาเรา พระเดชพระคุณท่าน พระครูเวรุธรรมโสพลเจ้าคณะตำบลหนองไห่ ท่านขวัญใจคนยากนักรบของคนจน ผู้แทนเบิดเสียงเยอะๆเนี่ย เพิ่นเว้าขึ้นบันไดก็มีผู้มาให้ผมว่าคือให้เพิ่นเว้าดูแท้คือให้เพิ่นเว้า คุณนายเพิ่นน่ะที่สิใส่คนมาบอก เพิ่นนั่นอยากเว้าคักเดียว ย้อนว่าเพิ่นควบคุมกำกับดูแลผ้าเห็ดผ้าสร้างผ้า สร้างตำนาน
ครับ
นี่
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยบุญ
พี่น้องยับบอกจักหน่อยนี่จะเห็นกันทุกคนนะครับ
บั้งไฟบ้านนาเล่าตำบล
พี่น้องมุ่งต่อไปข้างในเขาก็เห็นนะครับ
หนองไฮอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ยับออกจักหน่อยครับ
เป็นบรรยากาศ
สิเห็นความงามเลยครับ
รอบหนอง ใหญ่แห่งนี้แม้แต่มดก็ไม่มีที่จะเดินครับท่านผู้ฟังที่กำลังชมนำฟังการถ่ายทอด
ครับขณะนี้นะครับกำลังนำบั้งไฟ10
ไลฟ์สด
ล้านนะครับขึ้นฐานจุดพี่น้อง ครับ ถ่ายทอดสดนะครับให้พี่น้องทั่วโลกได้เบิ่งนะครับ
โอ้ โหเป็นความภูมิใจของเทพเวลาที่ใส่สีธงชาติให้กับบั้งไฟ10
ครับ
ล้านครับ นี่คือธงชาติไทย ขีปนาวุธของคนอีสานครับเราไม่ได้รบกับคู่ต่อสู้หรือข้าศึก เราจะรบกับความแห้งแล้ง ดินแดนอีสาน ขึ้นไปขอฝนน้ำ พญาแถน น้ำหนัก800 ถึง 1,000 กิโลกรัมหรือประมาณ1 ตัน เอา ท่านผู้มีเกียรติที่กำลังรับชมการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ นี่ถ่ายทอดจากหนองใหญ่ฐานจุดบั้งไฟ10 ล้านบ้านนาเลาตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุม ดินแดนแห่งนี้คือถิ่นเก่าเมืองวาปี เมืองนักปราชญ์ แห่งตักศิลานคร อำเภอวาปีปทุมเจ้าของดนตรีประจำจังหวัดมหาสารคามคือกลองยาว อยู่ที่นี่ครับอำเภอวาปีปทุม
เบิ่งคนพี่น้อง
และบั้งไฟ10 ล้าน อยู่ที่บ้านนาเลาแห่งนี้ครับพิมพ์คำว่า บั้งไฟ10 ล้านบ้านนาเลาลงไปใน สื่อออนไลน์ท่านจะเห็นเยอะแยะเลยครับ
ครับจังหวัดสารคามนะครับต่อไปนะครับจะมีรถไฟนะครับ รถไฟใต้ดิน <laughs> รถไฟกำลังก่อสร้างอยู่นะครับพี่น้อง มาฮอด สารคามจังไดว่าเอารถไฟมุดเข้าใต้เลยนะครับ <laughs> ลงพื้นเลยครับ ลังมองเฮ็ดขึ้นสูงแน่ดัน
ไปซบ ครับ
ลังมองเฮ็ดมุดพื้นไปครับ
หมดลงไป จ้า จะเป็นเพื่อนเทียนไปทั่วทีมเนาะ <laughs> ท่านผู้มีเกียรติที่เพิ่งจะมาครับบั้งไฟ10 ล้านบั้งแรกได้102 วินาที เป็นบั้งไฟของพี่น้อง5 หมู่บ้าน ภายใต้การนำของท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเวรุธรรมโสพล ท่านทราบไหมว่าไปตกที่ไหนครับลงที่โชคเจริญครับซึ่งเป็นเจ้าภาพบั้งที่สอง
โอ้โห
เป็นตะเงิดปะครับสมบั้งไฟไปเอิ้นเอากันมา 102 วินาทีเด้อบังแรก บังนี่ห้ามเล่นการพนันในอ่านเบิ่งป้ายเด้อครับ เพิ่นบ่ให้เล่นการพนันเพิ่นให้จับมือกันซื่อๆจับมือกันยิกคิ้วใส่กัน นมัสการหลวงพ่อพระอาจารย์อยู่ทางกอไผ่พุ่นเด้อทางพุ่นบ่